ดูบรรยากาศทางลงครับ ความชัน ความเสียวฝนลงด้วยนะครับ อันนี้สูงชันมากเลยครับ ประมาณกี่องศาเนี่ย
หมอกลงมาก
ฝนปรอยๆมีหมอกด้วยนะครับ บนภูเขายอดเขา เมื่อกี้ขึ้นทางนั้นนั่นบ่
ครับผมขืนฟัน
อ๋อ คนละข้าง
มีภาพในเจดีย์
คนละข้าง
ชมเจดีย์
ขึ้นคนละข้าง อ๋อ ยังมีรถมา มีคนมา คนเยอะอยู่ ครับ เจดีย์จุดหนึ่งครับ โอเค โอเค เห็นหน้านิดหน่อยก่อน ค่อยๆโอเค